สวัสดีครับ วันนี้มาชมงานติดตั้งนะครับแอร์เก่านะครับ ลูกค้า built-in ห้องใหม่นะครับท่อน้ำทิ้งลูกค้าฝังกับผนังไว้นะครับ เราจะเห็นท่อฟ้าๆนะครับ ส่วนท่อน้ำยาเราเดินขึ้นฝ้านะครับ ฝังฝ้าไม่เห็นนะครับตอนนี้กำลังบานแฟเข้าจ้ำคอยเย็นนะครับ งานนี้ก็เป็นแบบตามใจลูกค้าเลยนะครับ ต้องการแบบนี้นะครับ เดินท่อขึ้นฝ้านะครับฝังฝ้านะครับแอร์เราจะติดชิดด้านซ้ายที่สุดนะเพื่อด้านขวาจะมีตู้นะครับ กระจกนะครับเพื่อให้ตู้ได้เปิดได้นะครับ อันนี้เราติดหน้าห้องน้ำนะครับ ก็ยังเป็นห่วงเรื่อง condense นะครับ ส่วนท่อนะครับ เราเดินทะลุออกมาเห็นท่อสีฟ้าในท่อน้ำทิ้งนะครับ ลูกค้าติดตั้งแบบนี้นะต้องการแบบนี้ท่อก็เดินยาวพอสมควรนะครับคอยล์ร้อนเราไม่ได้ย้ายนะครับ เราติดตั้งไว้ตำแหน่งเดิมนะครับ เราแค่เชื่อมท่อต่อเข้าไปหาตัวไหนตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ vacuum นะครับ เติมน้ำยาเข้าระบบนะครับ เช็คน้ำยาให้ได้คุณภาพนะครับ เต็มระบบนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่ใช้บริการร้านเรานะครับ สนใจงานนะครับ ร้านแอร์บ้านหน้าโรงเรียนบ้านตะโหนดโทร 055-011799 ขอบคุณที่ใช้บริการครับ